สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ และในวันนี้มีนี่ค่ะ มีถุงพัสดุนะคะ เป็นถุงแล้วกันไม่ได้เรียกกล่องนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกล่อง ส่งมาจาก Amazon กำลังจะเปิดดูว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ในใจคิดแล้วล่ะว่า น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรตีบอกให้ลูกสาวสั่งให้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มีความจำเป็นในการเก็บของ pack ของสำหรับคนที่เตรียมจะเดินทางหรือเตรียมจะย้ายบ้าน เดี๋ยวเรามาเปิดถุงดูนะคะว่าเป็นอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เป็นถุงนะคะ ก็คงเปิดไม่ยากล่ะค่ะ ฉีกเลยเนาะ <laughs> ง่ายดี นี่ค่ะ ดูนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน นะคะ ฉีกถุงออกมาละนี่ค่ะ เปิดปากถุงละ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะแอนแอนออกมาแล้วนะคะนี่ถุงเปล่าแล้วนะคะ ไม่มีอะไร ในถุงนี้เป็นอะไรเนี่ย มี 10 ชิ้นเขาบอกนะคะ มี 10 ชิ้น สองชิ้นนี่ใหญ่100คูณ80เซนติเมตรสองชิ้นนี่ขนาดกลางนะคะ80คูณ60เซนติเมตร6ชิ้นนี่เป็นชิ้นเล็กขนาด60คูณ40เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือถุงสูญญากาศนะคะ ถุงสูญญากาศคืออะไร เดี๋ยวเปิดดูค่ะ เปิดได้ไหมเนาะเนี่ยถ้าไม่ใช้มีด ถ้าไม่ใช้กรรไกรตัดเนี่ย จะเปิดได้ไหมคะ เดี๋ยวเปิดลองดูค่ะ ว่าเปิดได้ไหมมีที่ให้ฉีกไหม ไม่มี สงสัยต้อง พึ่งกรรไกร เดี๋ยวไปหยิบกรรไกรแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ พร้อมกรรไกรนะคะ ยังไงก็ต้องตัดละค่ะ เพราะว่าฉีกไม่ขาดเหนียวเหลือเกินนะคะ นี่เปิดออกมาแล้ว อันนี้เขาบอกเป็นถุงที่เป็นถุงสุญญากาศ สามารถ save นะคะ หรือสามารถประหยัดพื้นที่ได้ถึง 80% นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าถุงเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นไซส์ขนาดนี้ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วเขาก็บอกวิธีใช้ด้วยว่าใช้ยังไงนะคะ step ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะคะ เขาก็บอกวิธีใช้ โดยละเอียด อยู่ในนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่มี 2 ถุงนะคะ นี่ค่ะ ไซส์เดียวกัน ไซส์ใหญ่นะคะ ดู ไซส์อะไรอีก อันนี้ ไซส์อะไร อ๋ออันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วค่ะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดนะคะ หยิบออกมา ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์เล็กสุด นะคะ เดี๋ยวให้ดูขนาดอีกทีหนึ่ง ว่า ยังไง นะคะ อ๋อนี่ค่ะ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ นี่แหละค่ะน่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดประมาณนี้นะคะนี่ค่ะใหญ่สุดเลย มี2ใบนะคะ นี่ค่ะ บอกวิธีใช้อยู่ข้างถุงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดค่ะอันนี้นะคะ ไซส์เล็กสุดเขาบอกว่ามี6ใบ นะคะ3แล้วค่ะ นี่นะคะ ถุงที่4ถุงที่5และที่6นะคะอันนี้ไซส์เล็กสุดนะคะนี่ค่ะ มีอยู่6ถุง อยู่ใน1แพ็คนี่นะคะแล้วก็มีไซส์กลางนี่ค่ะอีก2ถุงคือรวมทั้งหมดเป็น10ถุง10ชิ้นนะคะ แล้วก็อยู่ข้างถุงข้างซองเนี่ยเขาบอกวิธีใช้ชัดเจนนะคะว่าใช้ยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้าง นะคะ อันนี้ ที่ดูไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือถ้าขนาดใหญ่สุด100 คูณ 80 เซนติเมตรนะคะ ขนาดกลางนี่ค่ะที่คุณรตีให้ดูแล้วคือ80 คูณ 60 เซนติเมตรขนาดเล็กค่ะ60 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะมีทั้งหมด10ชิ้น <laughs> ถามว่าทำไมคุณรตีสั่งมาเยอะแยะแบบนี้นะคะ ที่เห็นตรงนี้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะคะที่สั่งมาอาจจะได้สั่งเพิ่มอีกก็ได้เพราะว่า ช่วงนี้นะคะในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยนะคะคุณรตีจะต้องแพ็ค ข้าวของสิ่งของเสื้อผ้าผ้าห่มผ้าอะไรทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่ที่บ้านที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะคือแพ็คเก็บให้หมดแล้วก็เตรียมตัวย้ายกลับไปอยู่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ คือสรุปว่าเดือนนี้ต้องเก็บให้เรียบร้อย ถุงที่เอามานี่ก็คือจะใส่พวกผ้าทั้งหลายนะคะเพราะว่าเวลาเราใส่แล้วเนี่ยเราจะประหยัดเนื้อที่ได้เยอะ นะคะ เดี๋ยวถ้าขั้นตอนที่คุณรตีแพ็คแล้วก็จะทำยังไง เอาข้าวของเสื้อผ้าใส่ลงไปยังไง แล้วทำให้เป็นสูญญากาศให้มันแฟบๆแบนๆ เก็บในกระเป๋าได้เยอะๆ ได้ยังไง เดี๋ยวคุณรตีจะทำคลิปให้ดู รอชมนะคะ ตอนที่คุณรตีแพ็ค อ่ะวันนี้ก็ดูชมแค่ว่านี่คืออะไรเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกัน ขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube คุณรตีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ